สวัสดีครับทุกทุกท่าน Welcome to the channel อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศี บริการด้านอื่นๆ สนใจดูดวงชะตาส่วนตัว ดูฤกษ์ทำการมงคล ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน แต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก่อนรับชมรับฟังคำพยากรณ์ กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับแจ้งคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม นะครับ อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏการณ์เรื่องร้ายพลังงานที่ไม่ดีในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู พระจันทร์ เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดี ร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง มีภัยต่างๆ ดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้น หรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหน นะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราส ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับ อยู่ที่บ้าน นะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ เครื่องประดับ นะ ให้มีแสง ให้มีแสงแวววาว ให้มีพลังงาน นะ อย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวน ใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน นะครับ องศาของดาวเนี่ยจะห่างกันไม่ ไม่เท่าไหร่ นะครับ จากที่อาจารย์คำนวณมานะ อาจจะไม่เห็น นะครับ หรืออาจจะเห็นบ้างก็ได้ นะ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระราหูเริ่มดับ นะครับ ประมาณเวลา ตีสองสี่สิบนาที นะครับ หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด นะ ตามสากลหลังเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันที่ สิบเก้า นะ ก่อนหกโมงเช้าของวันที่ สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดาวพระราหูเริ่มดับสนิท ในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที สี่องศายี่สิบเอ็ดลิดาโดยประมาณ นะ และดาวพระราหูนะครับ ก็จะเริ่มมีแสงองศาก็จะเริ่มห่างจาก พระอาทิตย์ ห่างมากขึ้น นะครับ ประมาณ ห้า องศาขึ้นไป ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกสาม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีไปแล้ว ในวันเดียวกันนะครับ ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที สี่ทุ่มยี่สิบสองนาที ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพุธ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ต้นร้ายปลายดี มีลาภ มีมิตรมหาสู่นะครับ หรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระจันทร์ทับดาวพระราหูเวลา หกโมงยี่สิบแปดนาที ไม่ดี ให้ระวังมักมีเหตุขลุกขลักนะครับ ต่างๆ มีเรื่องกระทบใจ มักมีปากเสียงเจ็บไข้ จิตใจไม่ปกติ มีเรื่องยุ่งๆ ดาวพระจันทร์ทับกับดาวพระอาทิตย์ เวลา เก้าโมงยี่สิบห้านาที มีคนมาหาสู่ หรือไม่ก็เดินทางไปยังถิ่นต่างๆนะครับ เดินทางไปยังที่ต่างๆ มักไปค้างแรงนอก ค้างแรมนอกบ้าน นะ จากลูกเมียไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พระจันทร์จะดับในเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที ไม่ดี ท่านจงระวังตัวของท่านให้มากขึ้นสักหน่อย นะครับ การโคจรของดาวพระเคราะห์ต่างๆในเดือนนี้นะ ก็จะมีดาวพระเกตย้ายวันที่ แปด มิถุนายน หกสาม เวลาเที่ยงคืน สี่สิบหก นาที ดาวเกตนั้นเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพกัมมะ นะครับ ในดวงชะตาก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ นะ แล้วก็คนที่จะสนับสนุนในเรื่องงานการงานให้กับคุณเนี่ยส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติ นะครับ และดาวอังคารย้ายเนี่ย ดาวอังคารพัก นะเป็นเกษตรวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบโมงสี่สิบสาม นาที ในดวงชะตาพุธก็อยู่ในภพวินาศ ในช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังคำพูดไว้นิดนึง นะครับ ดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์นะอยู่ในภพวินาศ นะครับ อยู่พุธก็พักด้วยเช่นกัน อาทิตย์ย้ายเป็นราชาโชค สิบห้า มิถุนายน หกสาม นะครับ เวลาตีสองสิบ ตีสี่สิบสองนาที อาทิตย์กุมลัก นะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดี อังคารย้าย สิบหก มิถุนายน หกสาม เวลา หกโมงสี่สิบเก้า นาที นะอังคารก็มาอยู่ในภพกรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดวงชะตาใครถ้าคุณจะไปทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ อาหารการกินต่างๆหรือถ้าคุณจะไปสมัครเป็นเชฟกระทะเหล็กหรือเชฟกระทะทองแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะประสบผลความสำเร็จในช่วงนี้นะครับคุณไปเลยนะคุณจะสำเร็จในเรื่องการทำอาหารการกินต่างๆเป็นผลดี ดาวพุธพักยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกสามนะครับเวลาตีห้าห้าสิบเจ็ดนาที นะในดวงชะตา จากอิทธิพลของดวงดาวที่โคจร ดาวในเรื่องการงานนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวกัมมะเนี่ยอยู่ภพมรณะ ตำแหน่งก็เป็นพินทุบาท ดวงของคุณชาวราศีเมถุน นะครับเจ้าชะตาเนี่ยมัก งานเนี่ยไม่ค่อยมั่นคง นะครับในการทำงานเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนะ ไม่ราบรื่นมักสะดุด นะครับมีโอกาสที่จะตกงานได้ง่าย หรือทำงานไม่ค่อยต่อเนื่องกัน มักจะย้ายงานบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดวงชะตาคุณคุณจำไว้เลย ถ้าตอนนี้ย้ายงานตกงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนไปเลยแล้วจะดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจมัน ตกงานหางานทำใหม่ เปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนไปเลย นะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องรอช้า ย้ายงานเปลี่ยนงานไปเลยเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยนะครับเป็นดาวที่เดินเร็ว สองวันครึ่งย้ายสองวันครึ่งย้ายนะครับเพราะฉะนั้นในการหมุนเวียนในเรื่องการเงินสภาพคล่องต่างๆนะครับคุณก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้ ถ้าติดขัดก็ติดขัดแป๊บเดียวไม่นาน นะครับ ในดวงชะตา ในด้านความรัก นะครับอย่างที่บอกเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็เป็นพินทุบาท ความรักของคุณเนี่ยยังมีความอึดอัดทุกข์ใจยังมีทุกข์อยู่ นะครับเหมือนกับว่าคุณตกอยู่ในวังวนแห่งเงา ของกรรมในเรื่องความรัก นะครับ ให้มองโลกด้วยหลักธรรมะนะครับถึงจะดี ถ้าหากคุณเป็นคนมีคนรักแล้วเนี่ยนะ คือก็ให้คุณประคับประคองนะครับ หรือบางคนเนี่ยให้ระวังอาจจะถูกคนรักหลอกลวง นะครับด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะอาจจะเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะครับจากเวรกรรมนะในดวงชะตาหากถ้ายังโสดอยู่นะครับคุณจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มในเรื่องความรัก คุณจะรู้สึกโหยหาในด้านความรักอย่างมาก นะครับหรือถ้าคุณพบเจอใครแล้วเนี่ยที่ทำให้คุณรู้จักคุณค่าของความว่ารักเนี่ยคุณก็จะทำให้ จะทำให้คุณเนี่ยหมกมุ่น นะอยู่กับคนคนนั้นอย่าเป็นอย่างมากเลย นะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ จะต้องใช้ระยะเวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ ในดวงชะตา แต่ถ้าในช่วงนี้ความรักยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรือคิดมากต่อสิ่งใด นะครับ ดวงชะตาเนี่ยนะดาวพระเกตุมาอยู่ในภพกรรมะ เจ้าชะตามักทำงานแปลกๆ แผลงๆ อาชีพที่เหมาะสมนะครับ เป็นอาชีพเกี่ยวข้องกับสถาปนิก ศิลปะ ศิลปิน นักแสดง นะครับ และดวงชะตาคุณเนี่ยมักทำตัวเด่น หรือทำให้เหนือกว่าคนอื่น มีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์ในด้านการงานดี รักอิสระในการทำงาน นะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยมักจะสนับสนุน นะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเจ้าชะตาในด้านการงาน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเจ้านายหรือมีหัวหน้าอะไรก็แล้วแต่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ถือว่าดี นะครับ แต่ถ้าใคร มีเจ้านายที่เป็นคนไทยนะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับคุณนะ ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในภพวินาศเป็นเกษตรเป็นพินทุบาท มักมีสิ่งที่ไม่ดีใหม่ๆ เกิดขึ้น นะครับ บุตรบริวารมักพบกับความเสียหายอยู่ตลอด แต่ในขณะเดียวกัน นะครับ ก็ให้การสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นไปในทิศทางที่ดี นะในดวงของคุณนะครับ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจริญภพวินาศอย่างที่บอก เจ้าชะตามักพบกับปัญหาหรืออุปสรรค บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณแก้ไขในสิ่งนั้นเนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดี เพราะว่ารองรับด้วยเกษตร เพราะฉะนั้นคุณรีบทำเลย มีความเสียหายอะไรก็แล้วแต่คุณต้องแก้ไข ต้องสะสาง ต้องทำให้เรียบร้อย เป็นการดีนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวสัตชากุมรักเนี่ยมาเป็นองค์เกต ในดวงชะตานะครับ ถือว่าดีมาก นรสุริยะเรืองรังสีโสระชีวะมีถูกต้อง สามองค์ทรงโสภีกุมรัก ชาติใดได้พร้อมยศนั้นหนาพัน ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรม นะครับ ในเดือนเนี่ยคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ถ้าบางคนถ้าดวงดีคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแน่นอน นะครับ แต่ถ้าบางคนดวงไม่ดีกรรม <laughs> แหมไม่พูดยังไงนะ เพราะฉะนั้นให้คุณพยายาม ทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ นะครับ สำหรับคนดวงดียังไงคุณก็ดี นะครับ แต่ก็ต้องให้ระมัดระวังตัวของคุณนิดนึง ทำอะไรโดยความไม่ประมาท นะครับ ในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณจะมีเกณฑ์การติดต่อกับสังคมเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตา ในช่วงนี้เพื่อนจะมาหาคุณ ไม่ใช่คุณไปหาเพื่อน นะครับเพื่อนจะรักคุณมากมีเกณฑ์การพบปะเอ้ยเป็นไงวะสบายดีไหม นะติดโคโยตี้หรือเปล่าเอาติดดูโอเคสบายนะในดวงชะตา เพื่อนฝูงก็มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป นะครับสังคมที่ติดต่อสื่อสารนี่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะ จะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณ ดาวอังคารเนี่ยอาริอยู่กัมมะ นะเจ้าชะตามักพบกับปัญหาอุปสรรคในด้านการทำงาน นะครับปัญหาในด้านงานอะไรก็แล้วแต่ นะหรือเพื่อนร่วมงานด้วย นะครับอาจจะมีปัญหากันในช่วงนี้ และในด้านโชคลาภจะมีไหมล่ะก็มีครับ นะชาวราศีเมถุนนะครับคุณจะไปสมัครงาน นะอย่างที่บอก ก็จะประสบผลความสำเร็จไปสมัครเป็นพ่อครัวแม่ครัว นะครับลูกครัว <laughs> ยังไงคุณก็ดีผ่านราบรื่น และเจ้าชะตาจะรับโชคลาภและผลประโยชน์ในด้านการงานที่ดีด้วย นะครับ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญภพตนุมาอยู่ในภพวินาศตำแหน่งเป็นพินทุบาท ในช่วงระยะเวลานี้นะครับคุณจะต้องเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย ไม่มีเรื่องกับใครดีที่สุด นะครับในช่วงนี้การประกอบกิจกรรมกิจการต่างๆหรือตัวของคุณเองก็ตาม ให้อยู่เบื้องหลัง จะดีมาก นะครับทำอะไรก็ไม่ควรที่จะผีผาม นะทำอะไรต่างๆต้องค่อยเป็นค่อยไปถึงจะดี นะครับแต่ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยเช่นกัน ในช่วงระยะเวลานี้คุณพูดอะไรแล้วมักเป็นไปตามปาก นะเขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดให้มันดีเข้าไว้ เป็นการตักเตือนสอนเทศนาธรรมะนู่นนี่นั่นจะเป็นบุญกับตัวคุณเองแต่ถ้าพูดไม่ดีกรรมถึงตัวคุณแน่นอนนะครับในดวงชะตา แล้วก็ในด้านเกี่ยวข้องกับครอบครัว ในช่วงนี้ญาติพี่น้อง มักมีปัญหา มีความเสียหายอยู่บ่อยๆ นะครับ หรือบางคนญาติพี่น้องก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมอยู่เบื้องหลังให้กับเจ้าชะตาก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติด อาจจะมีเหตุให้เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเพ็ญเวลาตีสองสิบเก้านาที พระจันทร์เพ็ญอยู่ในภพอาลี หมายถึงปัญหาต่างๆมันจะมีทางออกทางคลี่คลายที่ดีจะเกิดโชคลาภ นะครับพระจันทร์เพ็ญยังไงก็มีแต่สิ่งที่ดีๆ นะครับเกิดลาภผล ต่างๆนะ ส่วนพระจันทร์ดับวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที พระจันทร์ดับไม่มีอะไรดีเลย ให้คุณระมัดระวังตัวของคุณเอง ทำอะไรโดยความไม่ประมาทในช่วงนั้น นะครับนะ อันนี้ก็เป็นห่วงนะ <laughs> เมถุนเนี่ยนะ ราหูก็ทับ นะครับ โอ้ในดวงชะตาเนี่ยหนักนะ เออ แต่บางคนก็มีรายได้มีเงินมีทอง ชีวิตคุณเนี่ยนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยในเดือนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาอย่างชัดเจนของคุณ ดีร้ายขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม นะครับ ใครทำอะไรไว้คุณก็จะได้รับอย่างนั้น นะ แต่ท้ายในที่นี้นะครับ ชาวราศีเมถุน แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ รักษาศีลคุณจะต้องมีทาน รักษาศีลห้า และภาวนาอันเป็นมงคล ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ปรากฏการณ์การโคจรของดวงดาวพระเคราะห์ในเดือนมิถุนายนนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองมิถุนายน นะครับ หกสิบสาม คือคุณ ต้องทำงานหนัก นะครับ เหน็ดเหนื่อย ธุรกิจคุณในช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนัก นะครับ ทำไปเลยงานคุณนะในดวงชะตา สามถึงสิบ มิถุนายน มีเรื่องตกใจ ในช่วงนี้ไม่รู้มีเรื่องอะไรตกใจของคุณ นะครับ เอ่อ เรื่องตกใจนะ เรื่องน่าตื่นเต้น และจะทำให้คุณได้ลาภ นะครับ คุณจะต้องไปแสวงหาถึงจะได้จำไว้ สามถึงสิบ คุณต้องไปแสวงหาถึงจะได้ลาภ ถ้าไม่ได้ไปไม่ได้ สิบเอ็ด ถึง สิบหก มิถุนายนนะครับ จะมีเกณฑ์การโต้เถียงกัน ผลของงานจะมีปัญหาอุปสรรค ให้ระมัดระวังคำพูด สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ในช่วงนี้จะมีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นกับคุณ มีเรื่องกระทบใจนะครับ ระวังอุบัติเหตุเขี้ยวงาต่างๆด้วย ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน นะครับ ช่วงนี้นะในดวงชะตาคุณนะครับ ระวังศัตรูเก่าจะให้โทษ นะครับ แต่ชีวิตคุณก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น นะ จะมีโชคลาภทางทิศเหนือจำไว้เลย ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศี เมถุน นะครับ โอเคนะ ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนนี้ นะครับ พระคาถาดีๆที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยนะครับ สุดยอด ครอบจักรวาล คุณนำไปสวดได้เรื่อยๆ จะเกิดลาภสักการะ นะครับ เสริมดวงชะตาราศีในดวงชะตาให้คุณประสบผลความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวง มีเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับนะโอเคก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสลามิดา